สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับในแต่ละวันนะฮะที่หยิบยกมาพูดคุยกันนะครับ ก็ชี้แจงเหมือนเดิมครับก็คือคลิปตอนเช้าจะเป็นคลิป เรื่องของสโมสรแมนยูโดยตรงนะครับ ส่วนเย็นๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของหลายๆทีมนะครับที่มีเรื่องของการซื้อหรือว่าข่าวโยกย้ายนักเตะเป็นข่าวลือข่าวยืนยันได้ข่าวนู่นข่าวนี่นะครับที่มีแหล่งออกมาที่น่าสนใจก็เอามาฝากกันนะครับมาสรุปกันนะฮะ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็เหมือนเดิมครับฝากกันด้วยเรื่องของ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรองนะครับให้กดติดตามรับฟังกัน โอเคมาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ ก็เป็นเรื่องของซีดานนะครับตามรายงานจาก เอ็ม อี เอ็น นะครับก็ได้มีการรายงานออกมานะครับแล้วก็หลายๆสื่อในอังกฤษด้วย รายงานกันออกมานะครับว่าโรนัลโดเนี่ย ต้องการให้มันมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผู้จัดการทีมในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับ โดยมีการส่งสัญญาณไปยังบอร์ดบริหารของทีมครับ ให้มีการวางแผนหรือว่าให้มีการดำเนินการแต่งตั้งซีดานเนี่ย เข้ามารับตำแหน่งได้แล้วนะครับในช่วงปีหน้านะฮะ ซึ่งตามที่คาดการณ์เนี่ยก็คือมันจะมีข่าวมาว่า ทัพแมนยูบางรายเนี่ยนะครับ ภายในนักเตะบางรายเนี่ยเริ่มที่จะคิดว่า โอเล่เนี่ยน่าจะไปไม่รอดละในช่วงปลายปีนี้หรือว่าอย่างมากที่สุดเนี่ยคือเข้าต้นปีหน้าเนี่ย น่าจะไม่รอดแล้วครับถ้าเกิดผลงานภาพรวมยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ซึ่งทีเนี้ยพอจะมีการปลดเนี่ย ก็ต้องเป็นซีดานนี่แหละที่โรนัลโดเนี่ยเตรียมที่จะ มีการเข้าไปเป็นเอเย่นให้ด้วย ก็คือเป็นในเรื่องของ เอ่อตัวแทนเป็นในเรื่องของเอาความสัมพันธ์เนี่ย ไปเกลี้ยกล่อมซีดานให้มารับงานกับทางแมนยูให้ได้นะครับแต่มันก็มีความยากอยู่อย่างที่เราทราบกันก็คือซีดานเนี่ยกำลังรองานกับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ เรื่องของการมาคุมทัพสโมสรเนี่ยก็ไม่รู้ยังอยู่ในหัวสมองเขาหรือเปล่าในตอนนี้นะครับก็อาจจะรับไว้พิจารณาก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องที่สองครับก็เป็นเรื่องของเดียโกดาโลครับ ล่าสุดเดียโกดาโลเนี่ยที่มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายไปลีกอิตาลีโดยมีโรม่าของ โชเซ่ มูรินโญ่ครับมีรายงานว่ากำลังให้ความสนใจยืมตัวในช่วงมกราคมนี้อยู่ ซึ่งเจ้าตัวออกมายืนยันล่าสุดนะครับว่าต้องการอยู่กับแมนยูต่อไปนะครับ ผมเนี่ยต้องการอยู่ที่นี่แล้วก็สโมสรยังเชื่อมั่นในตัวผมอยู่นะครับซึ่งเขาเนี่ยกำลังจดจ่อกับบทบาทสำคัญแล้วก็กำลังทำงานอย่างเต็มที่เพื่อแย่งตำแหน่งต่อไป นี่คือสิ่งที่นักเตะรายนี้เปิดเผยมานะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมก็สยบข่าวลือกันไปก่อนในช่วงนี้นะฮะสำหรับ เดียโกดาโลไปโรม่า ส่วนเรื่องของลินการ์ดกันบ้างนะครับมีรายงานกันออกมานะครับเป็นข่าวข้อสิบบอกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยพร้อมรับข้อเสนอจำนวนเงินสิบล้านปอนด์ ที่มีการปล่อยลินการ์ดนะครับในช่วงมกราคมนี้ เนื่องจากว่านักเตะเนี่ยสัญญาใกล้หมดด้วยนะครับแล้วก็ทำให้เรื่องของการโกงราคาค่าตัวเนี่ยมันก็โกงมากไม่ได้นะครับสิบล้านปอนด์ก็ถือว่าเยอะละเพราะว่าสัญญาเหลืออีกเพียงแค่ไม่กี่เดือนถูกไหมครับถ้าย้อนไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ย แมนยูพยายามโกงราคาค่าตัวลินการ์ดมาแล้วกับทางเวสต์แฮม อยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าล้านสุดท้ายก็ไม่มีใครกล้าจ่ายนะครับแล้วก็ทำให้ลินการ์ดก็ต้องอยู่กับแมนยูต่อไปซึ่งพอไม่เอายี่สิบห้าล้าน แล้วจะมาปล่อยในช่วงมกราคมก็ได้น้อยลงนะครับอยู่ที่สิบล้านปอนด์นะครับ ซึ่งลินการ์ดเนี่ยก็มีความต้องการที่จะ ได้รับโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอด้วยเพราะฉะนั้นมีโอกาสการย้ายทีมนะครับในช่วงตลาดกลางซีซั่นอีกหนึ่งรายของแมนยูนะครับ โอเคทีนี้เรื่องของเอริกเทนฮากบ้างนะครับกุนซือที่เนื้อหอมพอสมควรนะครับในช่วงนี้นะฮะที่ผ่านมาก็เคยมีข่าวกับนิวคาสเซิลนะครับมาก่อนแล้วก็หลักๆเนี่ยก็เป็นแมนยูในช่วงนี้นะครับซึ่งเทนฮากเนี่ยยืนยันดีครับว่ายังมีความสุข กับอาชีพการทำงานกับอาแจกต่อไปนะครับ สภาพอากาศที่ดีบรรยากาศที่ดีมีการจัดการที่ดีสตาฟทุกคนเนี่ยดูโอเคมาก แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ก็คือมีกลุ่มนักเตะที่ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้น ทุกอย่างมันดู perfect แล้วทุกอย่างมันดูคงเส้นคงวาแล้วเขายังไม่ต้องการย้ายไปคุมทีมอื่นแต่อย่างใดตามที่เป็นข่าวนะครับนี่คือสิ่งที่เทนฮากยืนยันชัดเจน เรื่องของอนาคตนะครับก็สยบข่าวลือการย้ายมาคุมทีมแมนยูไปก่อนในช่วงนี้ครับไปว่ากันนั่นแหละในช่วงหลังจากจบซีซั่นนะครับนะ แล้วก็เรื่องของราฮิมสเตอร์ลิงนะครับมีอะไรน่าสนใจนะฮะ รายงานล่าสุดนะครับจากสกายสปอร์ตอิตาเลียนะครับที่มีการติดตามฟุตบอลสเปนเป็นนักข่าวนะชื่อว่าโมเรโตนะครับเป็นนักข่าวของสกายสปอร์ตอิตาเลียแล้วก็ติดตาม เรื่องของวงการฟุตบอลสเปนเนี่ยมีรายงานออกมาว่าตอนนี้ ทีมงานของบาร์ซ่ากำลังมีการเรียกประชุมครับ เพื่อที่จะศึกษาความเป็นไปได้เรื่องของการดึงตัวราฮิมสเตอร์ลิงครับแนวรุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ก็มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมมาโดยตลอดนะครับในช่วงนี้นะฮะ ที่สำคัญเนี่ยคือบาร์ซ่าอยากได้แหละตามรายงานออกมานะนักเตะก็อาจจะมีความต้องการที่จะเลือกย้ายมาด้วย แต่ปัญหาหนึ่งอย่างก็คือบาร์ซ่าเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินนะครับ แล้วก็การที่จะทุ่มซื้อราฮิมสเตอร์ลิงหรือว่าเอาเงินไปจ่ายค่าเหนื่อยค่าตัวต่างๆเม็ดเงินค่ายืมก็ตามเนี่ยมันก็ต้องใช้เม็ดเงินเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นต้องหารือแบบถี่ถ้วนมากๆนะครับก็ถือว่าเป็นการเดินเรื่องแล้วแหละเบื้องต้นว่าอ่ะโอเคผมอยากได้ราฮิมนะตามข่าวที่ออกมาแล้วก็เริ่มมีการเรียกประชุมกันมีการพูดคุยกันแล้วนะครับว่าจะมีช่องทางแบบไหนที่เข้าเจรจาได้บ้างนะครับสำหรับราฮิมสเตอร์ลิงย้ายมา ร่วมทีมบาร์เซโลนานะครับ ส่วนนักเตะอีกหนึ่งรายครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนาก็คือ เรื่องของ Mohamed Salah นะครับ ซึ่ง Mohamed Salah เนี่ยก็จริงๆชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่านักเตะเนี่ยพร้อมที่จะอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปนะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถไว้วางใจได้นะครับตราบใดที่ยังไม่มีการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการเรื่องของการต่อสัญญาเพราะฉะนั้นโลกฟุตบอลเปลี่ยนได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิด มีการเปลี่ยนใจในช่วงโค้งสุดท้ายล่ะ ก็อาจจะเป็นบาร์ซ่าก็ได้ซึ่งบาร์ซ่าเนี่ยนำทัพโดยชาบีเฮอร์นันเดสกุนซือรายใหม่เนี่ยก็ได้มีการแบบว่าเฮ้ยติดตามสถานการณ์ของซาร่าดีๆนะถ้าเกิดซาร่ามี เรื่องของการเปลี่ยนแปลงเฉียบพลันเลยอะนะฮะอยู่ดีอยากเปลี่ยนแปลงเส้นทางอาชีพเนี่ยก็รีบไปคว้าตัวมาซะชาบี้ก็เสนอไปยังบอร์ดแล้วนะครับว่าให้ไปจัดการมาเพราะว่าถ้าเกิดในช่วง เอ่อซีซั่นหน้าเนี่ยหรือว่าในช่วงซัมเมอร์เนี่ย คีลิยันเอ็มบัปเป้จะมาเรอัล มาดริดนะครับแล้วก็บาร์ซ่าต้องมีซูเปอร์สตาร์สักหนึ่งรายเข้ามาคุมด้วยนะฮะก็เลยเล็งไปที่ซาร่าที่ ก็ผลงานร้อนแรงแบบต่อเนื่องนะครับในช่วงนี้สำหรับซาร่าแล้วก็ เรื่องของอนาคตก็ยังไม่ชัดเจนนั่นแหละนะถึงแม้ว่า เอ่อจะมีเรื่องของการต่อสัญญาแล้วนะครับหรือว่าการพูดคุยกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรื่องของเรอัล มาดริดกันหน่อยนะครับ เรอัล มาดริดเนี่ยก็มีรายงานออกมานะครับจากมุนโดเดปอร์ติโวนะครับสื่อของสเปนนะครับรายงานออกมาว่า วิลฟรีดเอ็นดีดี้นะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของเลสเตอร์เนี่ยกำลังตกเป็นเป้าหมายของเรอัล มาดริดในการ ที่จะดึงตัวนะครับดึงตัวมาแทนที่ทางคาเซมิโร่แบบระยะยาวนะครับ ซึ่งมิดฟิลด์รายนี้ก็เป็นมิดฟิลด์ประเภทแบบ เอ่อเรื่องของการตัดเกมเรื่องของการเบรกเกมรุกของฝ่ายตรงข้ามอยู่แล้วนะครับก็เลยมองว่าเป็นทายาทที่ น่าจะมาทดแทนคาเซมิโร่ได้ที่เข้าวัยสามสิบปีแล้วนะครับแต่หลักสามสิบละก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับซึ่งแข้งรายนี้ก็เป็นข่าวกับ Manchester United ด้วยนะครับนะก็เป็นมิดฟิลด์รับจ๋าเลยนะครับก็แทนกันได้อยู่แล้วนะฮะในเรื่องของตำแหน่งนะครับ แต่จะไปทีมไหนเท่านั้นเองนะครับเรอัล มาดริดก็น่าสนใจนะแมนยูก็ติดตามอยู่นะครับเรื่องของการคว้าตัวแข้งรายนี้นะฮะ แล้วก็ราคาเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่าหกสิบล้านยูโรด้วยนะครับก็ถือว่าสูงพอสมควรสำหรับเวลเฟดเอดีดีนะครับ ส่วนเอ็มบัปเป้นะครับ เอ็มบัปเป้เนี่ยออกมายืนยันเองนะครับเรื่องของการทิ้งเปเอสเชกลางซีซั่นเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นนะครับ เจ้าตัวเนี่ยยืนยันครับว่าเขายังแฮปปี้ดีกับทีมนะครับแล้วก็จะอยู่กับเปเอสเชไปจนจบฤดูกาลนะครับถึงแม้ว่าจะมีกระแสข่าว การย้ายทีมไปเรอัล มาดริดก็ตามในช่วงนี้ฮะก็คือถ้าเกิดจะย้ายจริงๆอ่ะก็ต้องจบซีซั่นนะครับช่วงกลางซีซั่นไม่น่าจะเกิดขึ้นละ เรื่องของการย้ายทีมนะ แล้วก็ในรายของชูอาเมนี่นะครับชูอาเมนี่เนี่ยก็เป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งของโมนาโกนะครับแล้วก็ได้รับความสนใจจากหลายทีมในยุโรปนะครับ ซึ่งตามรายงานล่าสุดนะครับเขาบอกว่า chelsea เนี่ยกลายเป็นตัวเต็ง ในการคว้าตัวชูอาเมนี่นะครับในกองกลาง ดาวรุ่งรายนี้นะฮะที่เราได้เห็นตามภาพนี้แหละนะครับ ซึ่งนอกจาก chelsea แล้วครับยังมีอีกหลายทีมในยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรอัล มาดริด Liverpool ซิตี้ยูเวนตุสบาเยิร์นนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ให้ความสนใจนะครับ แล้วก็เชื่อกันว่าตอนนี้ถ้าเกิด chelsea เป็นทีมเต็งเนี่ย chelsea อาจจะมีการ เดินหน้าไปแล้วนะครับเดินหน้าเรื่องของการทุ่มงบประมาณหกสิบล้านยูโรเพื่อคว้าตัวมิดฟิลด์ดาวรุ่งรายนี้ไปแล้วด้วยนะครับก็ค่าตัวใช้ได้เลยนะครับราคาสูงมากๆนะ ในระดับแบบหกสิบล้านยูโรนะครับนะ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ chelsea มีข่าวกับมิดฟิลด์หลายคนเหมือนกันอย่างเช่น ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นข่าวกับดีแคลนไรซ์นะครับแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนเป้าหมายมาที่ชูอาเมนี่ที่ ราคา drop ลงมาหน่อยนะครับประมาณหกสิบล้านประมาณนั้นนะครับหกสิบล้านยูโรนะนะฮะ นะก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องราวของดูซานวลาโฮวิชครับกองหน้าฟอร์มฮอตของฟิออเรนติน่าเนี่ยนะครับรายงานล่าสุดก็ไปเป็นข่าวเชื่อมโยงกับ ท็อตแนมสเปอร์แล้วนะครับสเปอร์เนี่ยเป็นตัวเต็งไปแล้วนะครับในการคว้าตัวกองหน้ารายนี้นะครับที่อาจจะมีมูลค่าราวๆเจ็ดสิบล้านยูโรได้นะครับ แล้วก็จะมีหลายๆทีมด้วยนะอย่างเช่นยูเวนตุสก็มีข่าวนะครับ อาร์เซนอลก็มีข่าวนะครับหลายๆทีมในอังกฤษก็มีข่าวเหมือนกันแมนยูยังเคยมีข่าวเลยนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเขาว่า ตามข่าวเนี่ยบอกว่าอ่าอันโตนิโอคอนเต้นะครับแล้วก็ปาริชีเนี่ยก็คือแบบคุ้นเคยกับวงการฟุตบอลอิตาลีมาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสเปคเนี่ย เขาได้ติดตามได้มีการวิเคราะห์สเปคเรียบร้อยว่าเฮ้ยนักเตะคนนี้ตอบโจทย์สำหรับอินเตอร์แน่นอนคอนเต้เคยทำงานกับอินเตอร์มิลานนะฮะ ก็แล้วก็ก่อนหน้านั้นอีกแต่ว่าเอาล่าสุดก็คืออินเตอร์มิลานถูกไหมครับเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็ไม่นานที่ผ่านมานั่นแหละทำให้ ฟอร์มของดูซานวลาโฮวิชเนี่ยมันก็เตะตาอยู่แล้วนะครับก็เลยทำให้อาจจะหนีบมาร่วมทีมหรือว่าถ้ามีโอกาสดึงมาร่วมทีมท็อตแนมสเปอร์ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างก็คืออาจจะมาเป็นตัวทดแทนของแฮร์รี่เคนก็ได้ที่แฮร์รี่เคนก็มีข่าวเรื่องของการย้ายทีมนะครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะที่เอามาฝากกันนะครับหมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับแฟนผีแฟนบอลทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ